ได้เวลาที่เราจะมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง SCG Muangthong United ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 24 สโมสรกิเลนผยอง SCG Muangthong United ของเราจะเปิดราชมังคลากีฬาสถานนะครับรังเหย้าชั่วคราวต้อนรับการมาเยือนของซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการนะครับจะแข่งขันกันช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนะฮะ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าสโมสร SCG Muangthong United ของเราโดนสมาคมฟุตบอลลงโทษแบนรังเหย้า1นัดนะครับก็เลยทำให้เราต้องไปใช้ราชมังคลากีฬาสถานในการเป็นรังเหย้าชั่วคราว1นัดแน่นอนว่าที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยสามารถรองรับกองเชียร์ได้หลายหมื่นคนเลยละครับเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราคนไหนที่ไม่ได้จับจองตั๋วผ่านไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็สามารถไปซื้อที่หน้าสนามได้ด้วยเช่นกันนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีตั๋วนะครับเกมนี้ยังไงแล้วใครไปดูที่ราชมังคลากีฬาสถานก็น่าจะได้ตั๋วครบทุกคนนั่นเองนะครับในส่วนของความพร้อมของสโมสรกิเลนผยองโค้ชบานทศตวรรณศรีปานจะได้นักเตะกำลังหลักอย่างทิสตองโดอดิศักดิ์ไกรสอนกลับมาช่วยทีมได้หลังจากนัดที่แล้วนะครับในฟุตบอลลีกครับทิสตองโดลงช่วยทีมครบ 90 นาทีส่วนอดิศักดิ์ไกรสอนก็ลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับโค้ชบานทศตวรรณศรีปานก็จะได้นักเตะที่ค่อนข้างที่จะ full team ในการจัดทัพในเกมที่จะเปิดราชมังคลากีฬาสถานพบกับซุปเปอร์พาวเวอร์ซึ่งความพร้อมโดยละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับกุนซือทศตวรรณศรีปานกันดีกว่าครับ พี่แบงค์ครับพรุ่งนี้โปรแกรมไทยลีกนัดที่ 24 ครับพบกับซุปเปอร์พาวเวอร์ความพร้อมของลูกทีมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถือว่าพร้อมครับ เพราะว่า แมตช์ที่แล้วเนี่ยก็ได้พักตัวผู้เล่นบางคนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ตัวผู้เล่นหลักๆกลับมาอย่างคริสซองโดด้วย แล้วก็อย่างก๊อฟอดิศักดิ์ด้วยอะไรเงี้ยก็ทำให้สภาพทีมมีความพร้อมมากขึ้น
การที่ต้องเปลี่ยนสนามไปเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานอันนี้กระทบกับตัวนักเตะไหมครับ
ผมว่าก็ อาจจะมีนิดหน่อยแหละในเรื่องของ บรรยากาศที่จะกดดันคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยก็อาจจะ แต่ถ้าแฟนบอลเข้าไปเชียร์กันเยอะๆเนี่ยมันก็คงไม่มีผลเท่าไหร่อะไรเงี้ย
แล้วเรื่องพื้นสนามล่ะครับอย่างที่กรุงเทพตอนนี้ที่เมืองไทยตอนนี้มันตกทุกวันเลยฮะ
ก็อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของถ้าฝนตกนะมันก็เรื่องของการ ต่อบอลอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำได้ค่อนข้างลำบากหน่อยแต่ถ้าไม่ตกเนี่ยก็ถือว่า ก็เป็นผลดีกับทีมนะ
ซูเปอร์พาวเวอร์เป็นทีมยังไงครับพี่แบนได้ตามดูก่อนหน้านี้ไหมฮะ
ก็ดูมาช่วง 4-5 แมตช์หลังแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะ ปรับแล้วก็ แต่งทีมอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของ เปลี่ยนตัวผู้เล่น 70% 70% ต่อนัดเลยอ่ะบางทีก็เปลี่ยนทั้งทีมบางทีก็เปลี่ยนยกชุดอะไรเงี้ยก็ทำให้ ไม่สามารถจับจุดได้ชัดเจนว่าใครเป็น11ตัวแรกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะรู้เรื่องของระบบวิธีการเล่นแหละ
แต่ที่แน่ๆคือไม่ว่าจะเจอใครซูเปอร์พาวเวอร์เน้นรับ
ก็ครับก็จริงๆผมว่าใครมาเจอเราอ่ะส่วนใหญ่ก็มาเน้นรับแต่ว่า เวลาซูเปอร์พาวเวอร์ 2-3 แมตช์หลังที่ไปเจอคู่ต่อสู้อ่ะเขาก็เปิดเกมสู้คู่ต่อสู้นะทำให้มีช่องว่างบ้างเลยแต่พอมาเจอเราผมก็ไม่แน่อาจจะมาเล่นเกมรับกับเราอีกเหมือนทุกทีมที่เจออะไรเงี้ย
ครับผมหลายคนมองว่าเอ๊ะเมืองทองต้องเจอโปรแกรมหนักในการเยือนเชียงใหม่แล้วก็ศรีสะเกษพี่แบนจะมีการ rotation นักเตะในเกมวันพรุ่งนี้ไหมฮะ
ก็ผมว่ายังเราอาจจะต้องเน้นผู้เล่นหลักๆก่อนอะไรเงี้ยก็ค่อยดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะสามารถหมุนเวียนตำแหน่งตรงไหนได้บ้างนะก็อาจจะ ตามสภาพของเกมไปก่อนแล้วค่อยปรับเปลี่ยนในเรื่องของ เวลารูปเกมเราดีขึ้นหรือนำแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะลองปรับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเล่น
หลายทีมเจอซูเปอร์พาวเวอร์เหมือนจะทำสถิติการยิง7ลูก8ลูก9ลูกของเราต้องใส่ใจตรงนั้นไหมฮะหรือว่า
ผมว่า3แต้มก็พอครับเพราะว่าไม่อยากกดดัน น้องๆนักเตะด้วยแล้วก็อีกอย่างคือ เวลาคู่ต่อสู้ที่เจอเราก็ส่วนใหญ่จะเน้นรับอะไรเงี้ยมันก็ทำให้สถานการณ์มันไม่เหมือนกัน
ฝากอะไรถึงกองเชียร์ที่ราชมังครับ
ครับก็ขอให้ไปช่วยให้กำลังใจกันเยอะนะครับเพราะว่าสนามใหญ่ด้วยกว้างด้วยก็ต้องการเสียงเชียร์ดังๆแล้วก็แฟนบอลเยอะๆอะไรเงี้ยก็ขอให้ไปให้กำลังใจนักเตะกันครับ
ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกองเชียร์กิเลนผยองของเรานะครับนี่จะเป็น1เกมที่เตะที่กรุงเทพมหานครของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นที่ SCG Stadium แต่ว่าการย้ายไปที่ราชมังคลากีฬาสถานแฟนบอลกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนก็น่าจะคุ้นเคยกับการตามไปเชียร์ทีมชาติไทยของเราที่ราชมังอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ไปให้กำลังใจกันเยอะๆที่ราชมังคลากีฬาสถานเพราะว่าหลังจากนี้นะครับในกลางสัปดาห์และสุดสัปดาห์หน้าสโมสรกิเลนผยองของเราจะบุกไปเยือนทีมเชียงใหม่ FC ที่จังหวัดเชียงใหม่และเดินทางต่อไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับในโปรแกรมไทยลีกสัปดาห์ที่ 25 จะบุกไปเยือนศรีสะเกษ FC แล้วก็จะเป็นเกมนัดสุดท้ายก่อนที่จะว่างเว้นให้กับขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยในชุด4เกมนะครับในการลงป้องกันแชมป์ที่ประเทศมาเลเซียเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่เป็นชาวกรุงเทพมหานครวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่เตะที่กรุงเทพมหานครให้แฟนบอลกิเลนผยองของเราได้ตามเชียร์อย่างใกล้ชิดติดขอบสนามนะครับไปให้กำลังใจที่ราชมังคลากีฬาสถานกันเยอะๆด้วยนะครับคู่นี้แข่งขันกันเร็วนะครับ 18 นาฬิกาบอลจบประมาณ 2 ทุ่มทุกคนก็ยังพอมีเวลาในการสังสรรค์ปาร์ตี้กันหลังจากจบเกมนะครับแล้วค่อยไป fighting ทำงานต่อกันในวันจันทร์เพราะฉะนั้นแล้ว 18 นาฬิกาน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในเกมวันอาทิตย์ของสโมสรกิเลนผยองของเราแล้วเจอกันที่ราชมังคลากีฬาสถานกันเยอะๆนะครับ